นุ่มกับแบ็ค
มันบอกคล้ายๆกันเพื่อนแต่ว่า เหมือนพิเศษอ่ะ ขายเฉพาะซื้อที่ ข้างนอกไม่มีขาย เคยซื้อมากินแล้วก็แบบใช้ได้
ไอ้หนุ่ยนะ แม่โทรมา แม่โทรมา บอกว่า
ทำงานอยู่
ใช่
ธนาคารแก้วนี้
แม่อะไรแม่อ้อแม่อะไร
โซดา
เรียกว่าแม่กันแล้วเหรอ โอ้เดี๋ยวนี้เรียกแม่เลยเหรอ โอ้ พ่อหนุ่ย
แม่
ไม่แม่บอกว่าแม่บอกว่าไม่ได้แม่ดีเด่น
จริงเหรอ
เนี่ยมีลูกดีเป็นอย่างนี้แหละ
แม่ได้แม่ดีเด่นเหรอ ขนาดที่แม่ยังรับไม่ได้ จริงเหรอหนุ่ย
วันที่สิบเขาจะมารับโล่ที่วุฒิสภา
คือเดี๋ยวดีเด่นนี่คือให้ลูกอยู่นอกพื้นที่ใช่ไหม
ใช่เอาลูก เรียนจบ
แก้วนี้ผสมอะไรคะ
โซดา
โซดา
เข้าภาษาไปเปลี่ยน เข้าภาษา ดูเมจิกจิตไหม
พระ
วันนั้นว่าจะกลับบ้านวันแรก
พระพระเข้าพรรษาไปหมดแล้วเหลือแต่เรา
แม่มารับวันไหน สิบ
เข้าภาษา
ยังไม่ได้เริ่มใช่ไหม
พฤษภา
ดูเมจิกจิตนะครับ
ปลา ปลาทอดน้ำปลา ไม่ครับแมวนะครับ ข้าหมาครับ
โอ้ย
นี่นอนนอนเล่นให้ย่อยแล้วเนี่ย
เหมือนคนไทยเลยอ่ะ
นอนกิ้งไปกิ้งมา ย่อยยังวะ
อะไรนะ
โอกาสทองนี่นะอาทิตย์นี้นะ
เขียนผิดด้วยเหรอ
สอรอ
หนุ่ย
สวรลค
ไลน์มา
ใช่เหรอ
ไลน์มาด้วย
สวรรค์เขียนไง
พี่ออกกีดกันยัง อืมไม่ใช่มีนะ กีดกัน
ไลน์มากีดกันเลย
บ้านคอควายกับรันปะ
ไลน์มาหาเขามา
ของที่หลังไม่ต้องที่หลังไม่ต้องส่งมาแล้วเนี่ยคุกกี้รันเนี่ย
ไม่ใช่คุกกี้ วันอาทิตย์นี่เขารถมาจอดที่แบงค์ไม่รู้ใครทะลึ่งไปจอดช่องเขาโท
โอ้ย
แล้วแล้วหาตัวไม่เจอไงแล้วเขาจะจอดทิ้งไว้ตั้งอาทิตย์นึงอ่ะ
ก่อนพฤษภาเนี่ย
เจ้าพ่อคุณ
แล้วทำไงสรุปเจอตัวไหม
ไม่เจอแกเลยต้องไปจอดช่องฝ่ายวิชัย
สวรรค์เขาสมบูรณ์เลย
แล้วก็โทรไปบอกฝ่ายวิชัยให้มาจอดช่องแกอาทิตย์เนี้ย
เออ
พ่อ ทุกวัน
แล้วบอกด้วยว่าพ่อครับผมมีน้ำมาให้เออเอาดิ
เอ อคำนี้นะ
เอาคำนี้
เออ
เอาเปล่า
น้ำคำเดียวไม่ต้องขยายความใช่ไหม
จริงๆงานเนี้ยหนุ่ยมีตก
โกโก้ปั่น
เออ
วินวินทั้งนั้นเลยนะพวกเรา
เขากินโกโก้ปั่นก็บอกว่าโกโก้ปั่น
หนุ่ย หนุ่ย
หวานน้อยด้วย
บอกว่าน้ำ
เอาน้ำให้พูดน้ำเนี่ย หนุ่ย win win นะ
โกโก้โกโก้โกโก้
หนุ่ย ถ้าหนุ่ยได้หนุ่ยได้นี่นะหนุ่ยก็ผอม
อ่าได้เนี่ยได้
เออถ้าหนุ่ยได้ไม่ได้หนุ่ยก็มีอ้อ
ถ้าหนุ่ยไม่ได้หนุ่ยก็ได้อ้อ
โอ้โห
win win เนี่ย
มีอะไรได้ว่ะ
กำไรทั้งขึ้นทั้งล่อง
เออ
ก็บอกแล้วว่า หนุ่ยมีแต่ได้กับ
win win เนี่ย
ไม่ก็กาแฟก็กาแฟชาก็ชาโกโก้โก้จะบอกว่าน้ำทำไม
ได้อ่ะ
ผมเป็นน้ำไง
ไม่ใช่น้ำ
แกจะบอกโกโก้ก็ได้ว่า
เป็นเครื่องดื่ม
หนุ่ยครับ
เครื่องดื่ม
โกโก้หวานน้อยมาให้ก็ได้
เออเอาดิ เออ
แต่ว่าพรุ่งนี้หนูจะซื้อเครื่องปั่นไปปั่นที่บ้านกัน
เดี๋ยว หนุ่ย
ปั่นเอง
หนุ่ย เขาพูดอ่ะเดี๋ยวให้เล็กกินให้ หนุ่ยจะสั่งซื้ออะไรก็ผมเล็กกินให้
ห้าโลใช่ไหม
ห้าโลพันเดียว
พรุ่งนี้ไปชั่งน้ำหนักเลยพรุ่งนี้ชั่งน้ำหนักอ่ะ
จากที่ไหนห้องพยาบาล
พยาบาลดิชั่งที่ไหนอ่ะ
ของเราโอเคใช่ไหม
โอเคเปล่า
ห้าโลห้าโลห้าโลถึงสัมมนาเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องก่อนสัมมนาดิจะได้ซื้อไวน์ได้ถูก
ก่อนสัมมนาหนึ่งวัน
มันรู้ผลก่อนมีอะไรมีได้
แล้วก่อนหน้ามันจะยุ่ยยุ่ย
มาแล้ว
ง่วงเหมือนกันแหละ ถ้ามีคอมเรา
ตั้งใจดู
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ยากยากจริงกว่ามันจะลดได้สองโลยากเลย
ใจ ของคน ยังยืน อยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอ เป็นแสงนำไป ในคืนที่โลก ทาง วันเวลาไม่ได้ฉันอยู่กัน อย่างไรเราคงต้องเดินจากมัน
หนุ่ยทำอะไรอ่ะ เอาไปเปลี่ยนเหรอ
เก็บทุกความ
ไม่เนื้อลอง
ผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ
นี่ ไปเนี่ย
ชีวิตเราต้องที่นำมาฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว หมดชีวิต ของเรา เราจะทำให้มีความหมายในบนพื้นที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักเธอ นั้นแสงนำไปในคืนที่โต ทางนาทีที่ความหวังนั้นเพราะเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้และฉันยังมีจุด